มันต้องกลับมาเว้ยถ้ามันหิวของ แล้วพอมันเริ่มยิงปุ๊บเราจะเตะถังไปใต้เรือมันแล้วก็บึ๊บ ใช่เรือกูปะวะ
ไม่รู้
ใช่เรือกูปะถ้าเกิดเรือเราชนงงถ้ามันชนโง่ๆเรือเราปะวะขี่วนมาเนี่ยนะ
เฮ้ยนั่นมันเรือเราดิ
เรือกูดิ
ไอ้เหี้ย
ทำไมเรือกูวนอ่ะ จมแล้วจมแล้วเรือเราจมแล้วเว้ยเรือเราจมแล้ว
เออเรือเราจมแล้ว
จมจมจมรอเวลาอย่างเดียวเว้ย เชี่ยตื่นเต้นว่ะมันจอดว่ะมันจอดดูของว่ะ
มันจะน่าจะรูทของมันจะมีอะไรให้รูทฮะ
ไม่มีอ่ะนอกจาก
มันนั่งอะไรเงี้ยมันนั่งแอบแล้ว
โอเคโอเคโอเคมันวนว่ะ
เอ้ยมันกำลังหันมาทางนี้ อ่ะมันจอดว่ะ
มันจอดว่ะไอ้ก่อนนั่นก่ออะไรอ่ะ
ก่อฟาร์มของป่ะ
ยิงจนกระสุนหมดเลยเหรอมันโคตรบ้านะเว้ย
ไหนว่านางเงือกไม่เห็นเลยคนไหน
เห็นปะข้างหลังเนี่ย
ไม่เห็น
เมฆฟ้าไม่เห็นเหรอ
ไม่
เห็นเฉพาะกูมั้งเมฆแม่งเด่นมาก
อ๋อกูเห็นละไอ้เหี้ยช่างเด่นเลยสัตว์
เด่นปะ เด่น โคตรเด่นแหละเด่นแบบเด่นที่ผายเลยอ่ะเหมือนไฟไหม้อ่ะอยากไปดูอ่ะแต่ไปแล้วคงไม่ได้กลับมาไกล
เอาว่ายน้ำกูว่าโดนฉลามงับแดกอ่ะ
โคตรไกลอ่ะ
มันจอดฟาร์มของมั้งเหี้ยป่ะเอาระเบิดว่ายไป
บ้ามึงจะโดนฉลามกัดตายก่อนดิมึงมึงมึงคิดว่ามึงเป็นอะไรนักกีฬาโอลิมปิกเหรียญทองเรื่องการว่ายน้ำเหรอ
ก็เวลาเจอฉลามมึงโยนระเบิดถังระเบิดไปก่อนแล้วมึงก็ฟันฟันฟันดิวะ
มึงดูระยะทางด้วยเพื่อน
กูว่ากูไปแล้วเหี้ย
เฮ้ยไอ้เมฆเอาจริงดิ
เจอกัน อ่ะ
เฮ้ยเหี้ยเมฆมันไม่ขยับเลยวะ
ไปกูว่าต้องไปแล้วแหละ
ที่มันนิ่งมากเลยมันนิ่งเกินไปปะวะให้ทำเล็กไปไหน
ไม่ไหววะ ไป ตามกูมา
เอาจริงดิ
เออเจอฉลามก็ไอโยนระเบิดทิ้งไปก่อนแล้วก็ฟันฟันช่วยกันฟัน
เปลี่ยนแผนซะงั้นนี่ แผนตอนแรกแบบ
ทำไมปืนมันยิงในน้ำไม่ได้เหรอวะ
เชี่ยเหมือนหน่วยคอมมานโดเลยตอนนี้ประจำสถานีรบไม่จะถึงเหรอวะ
ถึง
นี่กูคนคิดมากไปวะเนี่ย
ไม่นั่งไงเดี๋ยวเล็กไปนู่นละด้านขวา
มันจอดเก็บใบเรือไม่ใช่ไปถึงแล้วแม่งแล่นเรือออกนะไอ้สัตว์โคตรกำหมัดเลย ความพยายามเนี่ย เรือกูจมเรือมึงก็ต้องจมเว้ย
เดี๋ยวมันไปทางไหนอะซ้ายขวา
ตรงตรงยาวเว้ยอยู่ข้างหน้าเรา
กูดำน้ำหาฉลามอยู่ไงเพื่อมันมีฉลามไงจะได้บอกว่าจะได้ให้ช่วยกันตี
เหี้ยตกใจนางเงือกอีกแล้วกู
ฉลามมาฉลามมาทิ้งก่อนทิ้งก่อนทิ้งก่อน กล้วยกล้วยกล้วย
มันกัดกูมันกัดกูมันกัดกูไอ้เหี้ยคนก็มีตั้งสองคนจะไปกัดกูล่ะ
กล้วย เออ ไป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 ต่อไปต่อไปต่อ
อย่าตาย
หยิบถังต่อหยิบถังต่อ
ฉลามมันกัดแรงจังวะ
ไปว่ายน้ำไปใต้ท้องเรือมันเลยใช่ปะ
เออดำที่ลึกที่สุดอะแล้วก็ปล่อยให้มันถังระเบิดลอยขึ้นมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็บูม
เช็คดิมีฉลามอีกป่ะ ไม่มีไม่มี
มันจอดพักจริงเหรอเนี่ย พักเติมน้ำมันเหรอ
ปาล์มของนะเฮียดูส่ง
ยิงกระสุนหมดนะดิ
เหลือเชื่อเลย เรือจมแล้วแม่งยังซ้ำอ่ะซ้ำสามสี่นัดอ่ะ ไปฉลามมาข้างหลัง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 
เฮ้ยมันจะกัดกู
เออ
ตาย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  ถังกูไปไหนวะ
ทางทางอยู่นี่ทางอยู่นี่ทางอยู่นี่
โลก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 
ไปต่อไปต่อไปต่อ ระเบิดกูหาย
ไกลแล้วเพื่อนไกลแล้ว
ข้างไหนวะบ๊อบบี้กูมองไม่เห็น
อยู่นี่ตามชื่อกูมาตามแท็กชื่อกูตอนนี้เราเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเว้ยอีกสามสิบเปอร์เว้ย
เช็คฉลามด้วยนะไอ้เหี้ยนางเงือกไอ้เหี้ยมีนางเงือกมา
เชี่ยโคตรเลวร้ายเลย
ต้องเคลียร์นางเงือกใช่ไหมเนี่ย
โคตรเลวร้ายเลยโคตรเลวร้ายเลย นางเงือกฉลามเลย ไอ้เมฆ
นางเงือกเล่นกู
竜神の剣をくれ。竜神の剣をくれ。
กูแตก
เรือมาเล่นเรือมา ได้อยู่มันจอดมันจอดพัก
จะรู้ไหมเนี่ยว่าอยู่ตรงไหน เอาไปทัดเลย
ไม่ใช่นางเงือกสองตัวกูรู้ว่าตัวเดียว อ่า
<laughs>
กูบอกแล้วถังไม่ต้องแล้วไอ้ไปทั้งคันเรือเนี่ยแหละ
นี่มันจอดวะ
จอด จอดดิ ไม่จอดยังขยับอยู่
จอดจอดกูเห็นธงเรือมันจอดแล้วมันเก็บใบเรือแล้ว
ใช่เหรอ
เออ
เอาโดนดิ อ่อยเหรอ
บล็อกรันชิป
เฮ้ยโอกาสว่ะ
มันจอดรอเราอ่ะให้เอาเรื่องวะ
ใช่เหรอมึงพวกมึงนี่มัน อีผมไปแบบเร็วมากเลยว่ะรอบเนี้ยเร็วแบบเร็วอะเฮ้ยมันหันข้างว่ะเมฆมันจะยิงเราเว้ยระวังคนขึ้นเรือนะ
เฮียแม่ง
มันจะยิงเราเว้ยกระสุนกูก็มีแบบน้อยซะด้วยต้องประหยัด Pro player Sea of Thieves ปะเนี่ย ขับไวยังวะเรือลำใหญ่เนี่ยเฮ้ยหรือมันหันหาลมวะทำไมเหมือนมันวนมาทางนี้วะเหมือนกูจะโดนเปิดก่อนยังไงก็ไม่รู้เลยวะ
มันมาทางนี้แหละไอ้เหี้ย
<laughs> ลองทางดิวเป็นลี่ ไม่น่าเป็นว่ะพร้อมเพื่อนขอแม่นๆไปเอา
ไอ้แม่นจริง
ไปเมฆมันทิ้งสมองมันดิฟ มันดิฟเมฆขับเรือขับเรือ
เอ้าว่ายน้ำแล้วเฮีย
ไอ้เหี้ยนี่ไอ้สัตว์ลงไม่พูดไม่จาคุยเลยเลยมึงอาจสื่อสารบ้างดิไอ้เหี้ยอุ้ยอุ้ยยิงสไนแม่นจังวะ
มันยิงแม่นจริงไอ้เหี้ยนั่นไงโดนกูแล้วเห็นไหมเอ้ยกูตายอย่างแม่นอ่ะสไนอ่ะ
รีบ respawn เลย เชี่ยมันแม่นเกิน
ยอดมนุษย์ปะเนี่ย
เฮ้ยเชี่ยโคตรแม่นเลย
แต่แล้วว่ะโดนสองนัดอ่ะ
บ้ากูอยู่หลังเรือเว้ยกูอยู่ใต้ท้องเรือ
เจอยอดมนุษย์แล้วว่ะไอ้เหี้ย
นี่มันเก่งจังวะแต่เรือกูยังไม่จมกูจะสู้ไอ้เหี้ยโยกกับกูจะนิโวอ่ะเอาดิ
ไอ้เหี้ยชนคือชนเหี้ยอะไรไม่รู้ขโยงอะเนี่ยเออไอ้เหี้ยแม่งจุดแม่งดิไม่เกิดจุด respawn เว้ยอยู่บนเรืออยู่บนเรือรีบมา เฮ้ย
พังเหรอ
เออไอสัตว์แม่งแม่นอ่ะแม่งจุดรอจุด spawn เลย
เชี่ยมันเก่งจังวะ
ไอ้ยอดมนุษย์แล้วพอคุณเอ้ยกูไปต้มมาม่าอะไรเหี้ยเรือจมอ่ะ ไอ้เหี้ยแม่งซ่อมด้วยนะแม่งซ่อมเรือให้ด้วยนะ
เอ้ยมันซ่อมเรือให้เหรอ
มึงซ่อมเหรอ เออ มันปั๊มคิววะเนี่ยไอ้เหี้ย
เอาได้ ได้ดิ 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 มาดิ กูจะสู้มาดิ มาดิมึงซ่อมให้กูด้วยอ่ะมึงมาดิ นี่มันยิงสไนอย่างแม่นอ่ะที่กูนึกว่าชิคเกล็ต ไปละกูตัวตายคนแรก เรือไฟไหม้ว่ะเพื่อน
แม่งเผาเรือไอ้เหี้ยเออเอออยู่ใต้ท้องเรืออยู่ใต้ท้องเรือ
อุ้ย
เรียบร้อยเรียบร้อยไอ้เหี้ยกู engineer เอฟ สี่ แล้วไอ้สัตว์ไปต้มมาม่าก่อน
ชื่อ
ไอ้เหี้ยแม่งดัก
คอนเทนเนเอฟสี่ไปตรงมา
เชี่ย มึง what the fuck เชี่ยกัปตันกูออกไปแล้วอ่ะ แม่นเกินกูดำน้ำสู้มาดิสัตว์ เฮ้ย